แม่งงงไม่เคยเห็นลำชุดนี้ มึงไม่เคยไปงานศพพอดีมึงก็ไม่รู้ว่าแม่งยืนชุดอะไร
ชุดอะไรวะ
อ่ะ
ขอที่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 
ไม่เคยดูเหรอเนี่ย
ไหนๆกูได้ทำตาม
ถ้าถืออย่างเงี้ย ดูอ่ะ มึงเคยดูอ่ะ
เหมือนจะคุณ
กลับไปเปิดยูเทิร์นดูเลย
YouTube
ยังไงไอ้แป้งหายไปไหนวะ
บ้านพี่มินทาหรือเปล่าเนี่ย
ที่นี่แหละ
เห็นตูดจำได้
เห็นหน้าจำตูด
งั้นเดี๋ยวพอตะโกนเรียกไปเนี่ยเขาต้องจำเสียงกูได้
เออ มึงจะโคนเลย
พี่มินทา
อ้าว ใครวะ
มินทา
อ้าว
ผมมา
ผมไหนอะ
ครับ ผมเนี่ย
แล้วผมไหนเล่า จะบ้าหรือไงมาบอกผมมา
ไม่ใช่ ผมเอง
ผมเองอะผมไหนแล้วกูจะรู้ไหมล่ะ
ไอ้นี่ไง มึงชื่ออะไรนะ
อังสุมา
อังสุมา
ฮะ อังสุมา
ครับผม
เออเข้ามาเลยเข้ามาเลยประตูเปิดหมาปล่อย
มา จะไปกัดกับหมาเขาสิ พี่ขังหมาไว้ก่อน
ทำไม
เอาผมกลัวหมาพี่
กลัวอะไร
กลัวหมาพี่เพราะเพื่อนผมเหม็นด้วยนะหมาจะกัดเอาพี่เอาหมามาขังก่อน
ว่ากูเหรอ
ไม่ได้ว่ามึง
ว่ากูเป็นนะ
ลูกวัวไอ้นู่น
อ๋อ
เปิดพี่เปิดประตูเลยดิ เอ้
แป๊บนึง อะไร
เปิดประตูเลย
เปิดเข้ามาเลยเปิดเข้ามาเลยประตูไม่ได้ล็อก
เอาเลย
ไปเลยไป
เอาเลย เฮ้ยลำเข้าด้วยดิไอ้แบบเมื่อกี้ดิ
อะไรวะ
ลำแบบเมื่อกี้นี่เข้าไปดิ
เดี๋ยวค่อยลำเปิดประตูก่อนนะ
พี่
แล้วเปิดดิ
กูกลับแล้ว
เฮ้ย มึงไปไหนอะ
ออกหลังบ้านนะ
น้อยหรือไงเนี่ย
ไอ้ที่เขามีบานเดียวมึงไปเปิดหน้าต่างก็เยอะดิมานี่
เปิดหน้าต่างเหี้ยกูเปิดประตู บ้าวะเนี่ย
เข้าไป
เออ
อ้าว
อ้าว
พี่มินทรา
อังสุมา โอ้โหไม่ได้เจอกันซะนาน อังสุมา
สบายดีพี่
อุตส่าห์ส่งจดหมายไปตั้งนาน
ไอ้นายมันบอกว่าพี่เพิ่งส่งจดหมายไปจดหมายเพิ่งถึงเมื่อเช้านี้เอง
อะไรส่งไปเป็นเดือนแล้วนะ
จริงเหรอพี่
ก็จริงนะสิ
ก็เพิ่งถึงเมื่อเช้าไอ้นายมันเพิ่งบอกฉันมาฉันก็เลยมาหาพี่เนี่ย
ไปรษณีย์ผมถามแล้วบอกจดหมายมานานแล้วแต่ว่าไปรษณีย์หลับระหว่างทาง ใบกระท่อมหมดครับ
จะบ้าหรือไงล่ะไปเธอดีที่ไหนกินไปกระท่อม
พี่มินทาเรียกให้ฉันมาเนี่ยเห็นไอ้นายมันบอกว่ามีข่าวดีพี่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้พระองค์ท่านต้องการคนดีมีฝีมือเพื่อจะไปเป็นรั้วของชาติภายในเมือง
เป็นรั้วของชาติ
โอ้ยไม่ไปแล้ว
ทำไมอีกอะ
ใครจะไปเป็นรั้วของชาติลุงนี้อยู่วัดเธอดีแล้วไปเป็นรั้วของชาติ
ทำไมวะ
แล้วหมาก็เยี่ยวรถตำลึงพันอีกโอ้น่ากลัว
จะบ้าหรือไงเล่า
ทำไม
รั้วของชาติมันไม่ได้หมายถึงรั้วอย่างนั้น
ประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้ว
ถูก ต้อง
ก็แกพูดไม่หมดนะพี่มินทา
ก็ฟังให้จบก่อนสิ
เอางี้ดีกว่าพี่มินทา
เอายังไง
ในเมื่อองค์บาซาลองต้องการทหาร ไปเราไปกันวันนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไปเราไปตรงนี้เลย
ไม่ได้
ไปแล้วมึงจะลำอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้
ฉันอยากจะไปแล้วสิ
เดี๋ยวก่อน
กูนี่เกลียดท่ารำ
มึงคิดว่ามึงลำสวยกันนะฮะ
เดินทางมาไกลๆจะรีบไปไหนพักกินน้ำกินท่าซะก่อน
โอ้มันจะเสียเวลาสิ
ไม่เสียหรอกนะเดี๋ยวจะให้รู้จักน้องสาวด้วย
โอ้โหน้องสาวเรื่องผู้หญิงนี่ฉันไม่สันทัดเลย
ไอ้นี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเรื่องผู้หญิงไม่ได้เลย
ได้เลย
ไอ้นี่เขาสาบานกันแล้วกับท่านอวตารเขาจะนอนชักว่าวตลอดชีวิต
นอนกินเหล้าตลอดชีวิต
ใช่
ท่านอะไรนะ
ท่านอวตาร
โอ้ตาย
แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะน้องสาวฉันเรียบร้อยอย่างนี้พูดจาน้อยพูดน้อย
จริงเหรอ
อ๋อแสดงว่า
ก็น่าจะเหมือนกันแหละ
เป็นคนดีเป็นกุลสตรี
ก็มึงดูพี่มินทาดิ
ใช่ใช่
พี่มินทาขนาดไหนน้องก็ต้องเรียบร้อยได้เลยพี่ได้เลย
งั้นเดี๋ยวเอาน้ำมาให้นะ
ได้
มาแยสี
มึงนะ
มาแยสีเว้ย
น้องเขาจะเป็นยังไงอย่าเจ้าชู้นะมึงนะ
กูไม่ทำให้มึงเสียชื่อ
น้องแป้งครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะ ออกมาฉากนี้มาแย่สีนะคะน้องพี่มินทาไม่รู้เรียกอะไรนักหนา
ใครวะ
เรียกไปเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยคนจะหลับจะนอนเรียกอยู่ได้
นั่นเรียบร้อยใช่ไหมพี่
เรียบร้อยอะสิ
อ๋อสงสัยคงเป็นเสียงกล้องนะสิ
วันนี้ไม่รู้ใครหรือเปล่าใช่น้องสาวหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ย วันออกไปดูให้หน่อยดิ
เฮ้ย
ดูสิ
ไอ้แป้งมาดูสิ
คนจะหลับจะนอนอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้กลับมาบ้านมาช่องก็แทนที่จะอยู่กับที่กับทางขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก
กลับไปเล่นที่บ้านไป เนี่ยรถจอดตรงนี้ขับออกไปเลยวนง่ายตรงนี้ไป
เปิดหน้าต่างรับลม
เปิดแต่เฮียแล้วประตูบานเดียวออกไปแล้วเขาก็เจอแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปรับมันนะ
ออกแวกออกไปเลย
อ๋อ
ดูสิคะคุณพี่คุณแม่คะเนี่ยนะแม่แยสีเนี่ยอยู่ที่นี่มาก็นานแล้วนะคะคุณแม่เป็นบ้านเกิดค่ะแต่พี่ชายของดิฉันเนี่ยไปทำงานรับราชการอยู่ในเมืองยังไม่กลับมา
อ้าว สวัสดีครับ
เดี๋ยว มึงเปิดไปทางนู้นสิมึงจะเปิดเข้าบ้านทำไม
กูหลงเหรอวะ
โอ้ มึงพามันมาทำไมเนี่ย
มึงก็พามันมาทำไม
ออกไปดูดิ
ใครครับ
ขอบคุณครอบครัว NR ด้วยนะคะ
มึงคุยกับใครเนี่ย
ไม่รู้ดิมันมาเสียงมันมาเนี่ย
ดูสิเรียกเรานะแต่บ้านช่องปิดมิดชิดเลยไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนักหนา และดูจะไม่ออกมาต้อนรับด้วยนะ
ใครคร
ดูสิพี่ชายฉันไม่น่ารักเลยเชียวแล้วดูสิเนี่ย
ับ อยู่ไหนครับ
ไหนอะไม่เห็นจะมีใครเลย
มาทำไม มาทำไมครับ มาทำไม
อะไร กูให้มารับเขา
ถามยายมาทำไมครับ
มึงถาม
แกนั่งดูลิเกหรือนั่งดูคนอวดผีวะ แกนั่งอยู่เงี้ย
เขาใส่แมสอยู่แต่แม่จริงแม่เขายิ้มแม่เขาหัวเราะอยู่นะเนี่ย
จริงเหรอ
เออ มึงถามแม่นี่มีเบอร์โทรลูกปะเนี่ยโทรให้ลูกมารับเถอะเชื่อกู
ลูกเขาจะมาถีบหน้ามึงอะ
ไม่ได้ความแล้วผมไม่ออกดูเอง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ถ้ามีคนมามันต้องมีคนยืนเนี่ย อีทีนี้มันไม่มีคนยืนถ้าไม่มีคนมา สวัสดีครับ เฮล
ชี้หน้าแปลกๆ อุ้ย
คนครับ
ตัวอะไรเนี่ย
แต่รูปร่างผมเหี้ยอย่างนี้เอง
นี่
ครับ
อ่ะนี่ใช่หลวงตาอ๋อยวะเนี่ย
หลวงตาอ๋อยผมปวดหัวจังเลยผ้าคาดหัวอยู่ไหนผ้าคาดหัว ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
มึงก็ว่างดูข่าวเหรอ สวัสดีครับ
ตายแล้ว
ยังไม่ตายครับรูปร่างมันเละอย่างนี้เองครับ
อุ้ยคุณคะ
ครับ
ดูสิคะคุณแม่นี่อะไรกันคะเนี่ย นี่มันก็บ้านของดิฉันนี่คะแล้วทำไมมีคนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านเอ๊ะ หรือว่าเราจะเข้าบ้านผิด เข้าบ้านผิดหรือเปล่าแต่ไม่ก็ไม่น่าจะผิด เอ๊ะ นี่มันก็บ้านเรานี่คะคุณแม่ตายแล้วหรือว่าพี่มินทราเอาใครเข้ามาบ้าน อย่าบอกนะอาจจะเป็นพวกขโมยก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ขโมย หรือว่าจะเป็นขอทาน
พี่มินทาบอกให้เราออกมารับผมก็มีน้องสาวเขาแต่ว่า
โอ้ยเหี้ย
ทำไมไม่มีล่ะฮะ
ไอสัตว์นี่เล่นใหญ่เว้ย
ที่บอก แล้วบอกว่าเป็นน้องสาวไงแต่ทำไมเขาทำท่าตกใจเห็นเรา นึกว่ามันไม่ใช่เอ๊ะมันจะยังไงกันแล้วเนี่ยแล้วเขามองเราเขาตกใจมันจะยังไงกันแล้วเอ๊ะ สาแก่ใจมึงไหม
ตายแล้วคุณพี่คะ
จ๋า
ไม่ดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วเนี่ยมอแหลตีจับหัวหัวจับตีนว้า
คือ
ยตายแล้วคุณอย่าบอกนะว่าเป็นขอทานนี่คุณคะคุณจะบอก
ไอ้บิน ผมเนี่ย ผมมาบินทา
ให้ก่อนนะคะพอดีว่าบ้านของดิฉันเนี่ยนะคะฉันได้อยู่คนเดียวไม่มีทางที่เขาจะอยู่ด้วยหรอกโอ้ยวันนี้เนี่ยนะ
คือ ถ้าหากว่า ถ้าเป็นไปได้
ฉันจะอยู่คนเดี อยู่แล้วถ้าเกิดว่าพี่มินทากลับมาเนี่ยนะฉันก็พอจะมีเงินมีทองเนี่ยที่จะมอบให้กับคุณแต่ถ้าเกิดว่าพี่
ถ้าหากว่า โอ้ยเฮีย
เรียกชื่อจริงทำไมอ่ะ
กูด่าทั้งมึงด่าทั้งมันน่ะ อีเหี้ยนี่ก็พูดไอ้นั่นก็เดินเปิดประตู
กูเปิดให้พี่วินทาไปรับรางวัล เชี่ย
เว้นจังหวะให้ผมพูดบ้างครับมินทาออกมาต้อนรับน้องสาวใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละค่ะน้องสาวพี่มินทา
เชิญด้านในเลยครับผม
เฮ้ยเข้าไปได้เหรอเนี่ย
เข้าไปได้ครับ
แล้วคุณเป็นใครคะ
ผมเป็นเพื่อนพี่มินทา
จ้ะ
อันนี้ตอแหลมาตั้งแต่บ้านเลยป่ะเนี่ย นุ่มมาตอแหล
เมื่อกี้
มันเป็นการแสดง
เหรอครับ
อ๋อ อ้าวพี่มินทา
โอ้
พี่มินทา
โอ้
สี
ฮะ
ลุก
อุ้ยนี่ซื้อเตียงมาใหม่เหรอนุ่มจังเลย
ลุก ไม่รู้
พี่มินทาพี่มินทารู้ไหมว่าฉันได้อยู่บ้านคนเดียวเลยนะเหงาเหงาไม่รู้ว่าเหงาอะไรนักหนาแล้วพี่รู้ไหมว่าฉันเนี่ยนะเงินหมดแล้วไม่มีเงินเลยนี่นะเงินทองเนี่ยฉันไม่พอใช้จริงๆฉันก็เลยแบบว่าไหนๆพี่มินทาก็กลับมาแล้ว
สี
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห โอ้ โอ้ยเจ้า
เนี่ย
เดอะเบ
พี่บอกให้ลุก
ลุกไปไหนเล่า นั่งประจำนั่งประจำเลยตรงเนี้ยพี่ไม่อยู่ฉันก็นอนตรงนี้
โอ้ โห ไอ้เหี้ยแดกตีนเพื่อนมึงแล้ว
อยู่ ไม่ลุกใช่ไหม
ไม่รู้
น้องกูไม่ลุกว่ะ
ออกไม่ทันแล้วผมลุกนานแล้ว
เฮ้ยอะไร
อะไรล่ะครับ อย่าบอกใครนะว่าได้กับพี่เรื่องนี้ต้องเป็นความลับ
นี่
พี่ไม่อยากมีข่าวดังจากช่อง Workpoint
เอาจริงๆนะ
ทำไมจ๊ะ
ได้ครั้งเดียวกูไม่นับ
ฮะ ได้ครั้งเดียวไม่นับ
ใช่
อ้าวเฮียนอนรอเลย
นอนรอเลยพี่อะไรล่ะ เขาเรียกคน
เหรอ
กูก็อาศัยช่วงชุลมุน พี่มินทาแนะนำให้ใครเป็นใครเนี่ย
อะไรกันคะ
เพื่อนของพี่เอง เนี่ยผู้ชายชุดชมพูเนี่ยเขาชื่อว่าอังสุมาทำความรู้จักกันเอาไว้
เดี๋ยวที่บอกว่าชุดสีชมพูนี่อย่าบอกนะคะคุณพี่ที่ออกไปต้อนรับเมื่อกี้นี้ที่แบบว่าผมไม่มีเลยอะ
ทำไม โอ้ยไม่ใช่คนละชมพูกันนี่ชมพูที่อยู่ข้างหลังเองนี่ไง
ไป อาจจะไม่ใช่ก็ได้คนเดียวกันหรือเปล่าฉันไม่อยากจะมองหรอกนะ
เอาลองดูลองไปดูอ่ะหันไปดูก่อน
จะดีหรอ
ก็แหมก็ลองดู
ไม่อยากดู
แหมก็ดูนิดนึงนะ เบาสีเบาไว้สี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สงวนเนื้อสงวนตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
เฮ้ยพอแล้วมั้ง
พอแล้วเหรอ
นี่เพื่อนพี่เอง
เพื่อนพี่
ชื่อว่าอังสุมา
พี่อังสุมา
ครับผม
ทำความรู้จักกันเอาไว้สิ
ผมชื่ออังสุนายครับ
ไม่กูไม่อยากรู้ พี่อังสุมา
มาแย่สีใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ค่ะหนูไม่แยสี
พี่มินทา พูดอยู่ก็คือว่า
ฮะ
จะมาขออาศัยนอนสักคืนหนึ่งครับ
ใช่ครับเนี่ยพวกผมยังไม่ได้กินน้ำกินท่ากันมาเลยเนี่ย
ยังไม่ได้กินน้ำกินข้าวไม่มีอะไรจะมาเลยจะบอกให้นะคะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรมาเอาที่แยสีเลยค่ะ
ใช่ โอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยผมข้าวทั้งแม่งยังไม่ตกถึงท้อง
แยสีเลยค่ะ
หมอนผมก็ไม่มีนอน
แยสีเลยค่ะ
ผ้าห่มนี่ไม่มีแล้วหนาวแน่เลย
แยสีมีให้
เมียก็ไม่มีผมเนี่ย
แยสีไปเลย
ไอ้เหี้ยเบิ้ลแล้วกู
นี่ไม่พออีกเหรอ
โอ้โหช่วงนี้ละพลังเหลือ
หมายถึงว่าเดี๋ยวแยสีจะจัดการหามาให้
อ๋อขอบคุณมากครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป
ฮะ
ผมขอนอนตรงนี้ได้ไหมพี่มินทาไม่อยากจะรบกวนไปห้องไหนก็
เฮ้ย
จ๋า
หาห้องให้อังสุมาเขาหรือยัง
เฮ้ยพี่มินทาไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเกรงใจเลยฉันนอนตรงนี้ได้พี่
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
ตรงนี้ได้เหรอ
ได้
แน่ใจนะ
โอ้โหอยู่วัดนี่ผมนอนคู่กับหมาเน่าเลยนะ
แน่ใจ เออหมาเน่าอยู่ไหนหมาเน่าตัวไหน
หมาเน่าเน่าไอ้เหี้ยนะนอนอยู่
ถ้าหากว่านอนตรงนี้ได้ก็นอนกัน
ครับ
แต่ถ้าหากว่าขาดเหลืออะไรเรียกฉันกับเรียกพระแยสีได้
ครับพี่
แยสีได้
เสมอ
ผมไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
เลยนะคะ จ้า
ขอบคุณมากครับ
มากครับ
นอนได้เนาะ
ถ้างั้นขอตัวก่อนนะ
ได้ครับเชิญครับพี่
ไปหลับไปนอนได้แล้ว
ไม่รู้แล้วนะแหมทำเป็นดุเสียงดังเชียร์
อีกทีนะอีกทีนะ
เดี๋ยวเขาเปิดเอง บ้านเขามึงอยู่เฉยๆดิ นี่เฮ้ย
กลัวกูจะบอกให้นะ
มึง
ไอ้นาย
ทำไมวะ
กลัวมาแย่สีเนี่ยเขาชอบมึง
เฮ้ย มึงพูดเป็นเล่นไปน่ะ
ยี่โดนมึงไปยังไม่สะทกสะท้านเลยนะ
เด็กมันอาจจะไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่แน่เนาะ
เฮ้ยแต่กูว่านะมึงระวังตัวให้ดีเถอะ
มึงอ่ะตัวดีเลยมึงอ่ะ
ไม่ระวังตัวหรอก
คืนนี้มึงนอนระวังตัวให้ดีเถอะ
กูเห็นมันมองมึงนะ
เห็นมันมองมึงตลอด
โอ้ย กูนอนสวดมนต์ถึงป้ารัตนาตลอดไม่มีใคร
มึงเนี่ยพระจะลงโทษมึงอย่างหนักแล้วถ้ามึงทำไม่ดีแล้วพระจะจัดสรรมา
นอนพรุ่งนี้เอาแรงไปขึ้นเฝ้าเจ้าบาสลอง
เชิญสลิป